เห็นลูกค้าเดินเข้ามาหน้าตกใจแล้วก็บอกว่ามีเหตุไฟไหม้ เห็นประกายไฟอะครับไฟลุกขึ้นมาครับผมเอาที่ดับเพลิงครับไปดับ
ถังดับเพลิงอาครับ
ใช่ครับผมวิ่งออกไปดับเอารู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ช่วยเหลือไม่ให้มันแบบว่าเกิดเหตุไปมากกว่านี้แบบว่ากลัวแบบรถระเบิด ตอนนั้นเป็นช่วงเช้านะพี่เนาะเห็นลูกค้าเขาเดินเข้ามาครับผมเหมือนแบบทำหน้าตกใจแล้วก็บอกว่ามีเหตุไฟไหม้ ตรงหน้าโรงพยาบาลแบบว่าเหมือนเห็นประกายไฟอะครับพวกพี่ผู้จัดการพวกพี่ผู้ช่วยก็ออกไปดูพี่แล้วมันมีเหมือนมีไฟลุกขึ้นมาครับคือตอนแรกมันมีแค่ควันพี่ผู้จัดการกับพี่ช่วยพี่ผู้ช่วยก็ไปดูเหตุการณ์สักพักหนึ่งมันก็มีประกายไฟแล้วพี่ผู้จัดการก็เลยบอกให้ผมเอาที่ดับเพลิงครับไปดับ
ถังดับเพลิงอาครับ
ใช่ครับผมวิ่งออกไปดับไม่ตรงรถเลยครับพี่เป็นตรงประตูรถครับผมเหมือนจะเกิดจากไฟลัดวงจรตรงลำโพงรถอะครับเสียหายแค่ตรงประตูรถที่มันไหม้อะครับ
อ๋อ
แถวๆนี้ก็จะช่วยเหลือกันเลยแบบเขาเดือดร้อนเราก็ช่วยกันเราเดือดร้อนเขาก็ช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อในมุมมองเราคือ ถ้าเราช่วยเหลือได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เราก็จะช่วยเหลืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไอ้มุมมองแบบเนี้ยเรามันเกิดขึ้นเองจากความคิดเราหรือแบบเฮ้ยเราถูกปลูกฝังจากใครหรืออะไรยังไงไหมครับ
ก็มีจากเราบ้างแล้วก็มีจากที่ทำงานครับผมที่เขาช่วยอบรมช่วยปลูกฝังให้เรามีแนวคิดแบบนี้อะไรเรารู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้ช่วยเหลือไม่ให้มันแบบว่าเกิดเหตุไปมากกว่านี้แบบว่ากลัวแบบรถระเบิดอะไรอย่างเงี้ยครับ